รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สมองเขาสองคนเหมือนกันควบคุมแขนควบคุมขาให้ลูกเดินให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องไม่มีเนื้อสมองตรงนั้นเลย เขาไม่มี ปลอกประสาทเลยคือลูกแม่จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรามาติดตามให้กำลังใจคุณแม่และครอบครัวหัวใจแกร่งที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายที่พบได้1 ในล้านคน แต่ทว่าพวกเขากลับต้องเผชิญโรคร้ายนี้ถึง2 ครั้งกับลูกน้อยของเขาทั้งสองคน
ครอบครัวแม่มี5คนค่ะก็มีพ่อแม่ พี่ชายลูกชายคนกลางแล้วก็ลูกสาวคนเล็กค่ะตั้งแต่คลอดลูกคนที่2คือเนื้อสมองไม่มีเลยจะควบคุมร่างกายของเราทั้งหมดเลยคือคุมแขนควบคุมขาให้ลูกเดินให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนักกายภาพเก่งๆอะไรพวกนี้แม่ก็ไปมาหมดจนแบบว่าเงินเก็บของเราอะในบัญชีหมด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
ณวันนี้นะครับเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าณสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวนะครับยังไงก็แล้วแต่ต้องเอาครอบครัวรอดให้ได้วันนี้เป็นไงครับคุณเอกพันธ์
ครับ ครับ ครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ครับมาเยี่ยมครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับพ่อแม่แล้วก็ลูก3คนไปดูครับว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรนะครับเชิญครับ
ครับ ไปครับ สวัสดีครับใครเจ้าของบ้านเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ดีใจไหมเข้ามาที่นี่
ดีใจมากค่ะเหมือนชื่อรายการเลยค่ะ แม่มีความหวังค่ะหวังว่าแม่ จะสู้ต่อได้
คุณผู้ชมครับและนี่คือครอบครัวของคุณปวีณานะครับต้นเรื่องนะครับที่ขอความช่วยเหลือมาทางรายการของเรานะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
นี่คือน้องคนโต
ใช่ค่ะ
กี่ขวบครับ
12 ขวบค่ะ
12 และนี่คนกลางกี่ขวบครับ
8 ขวบค่ะ
แล้วนู่น
3 ขวบค่ะ
3 ขวบ
ค่ะ
คุณพ่อไปไหนฮะ
คุณพ่อไปทำงานค่ะ
คุณพ่อไปทำงานไหน
ครอบครัวนี้มีทั้งหมด5คน
5 คนคุณแม่ลองเล่าเรื่องเกิดจากอะไรยังไง
5คน
คือผล MRI ออกมาว่าสมองน้อยของน้องค่ะ เขาฝ่อค่ะคุณหมอบอกว่า ถึงเรากายภาพน้องก็ไม่ดีขึ้น
ทำไมคุณแม่ตัดสินใจที่จะมีน้องอีกคนหนึ่ง
สักประมาณเขา4 ขวบค่ะแม่ก็เลยตัดสินใจมีน้องคุณหมอก็ให้ตรวจน้ำคร่ำแล้วก็ตรวจทุกอย่างค่ะพอได้ยินผลว่าเขาปกติอะร้องไห้ถึงบ้านเลยดีใจมากแต่พอคลอดออกมา ก็เหมือนเดิมค่ะ คุณหมอให้ไปเอาผลของพี่ก้ามาเทียบกันพอผลออกมาก็คือสมอง เขาสองคนเหมือนกันเขาไม่มี ปลอกประสาทเลยคือลูกแม่จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป พอคุณหมอก็บอกงั้นนะ แม่ก็ร้องไห้แบบนี้ค่ะโทษตัวเองว่าเราไม่น่ามีเขาอะเราไม่น่าให้เขาเกิดมาลำบากแม่กลัวค่ะกลัวดูแลเขาไม่ได้
คุณแม่ยอมรับไหมว่าเราจะต้อง ดูแลเขาดีที่สุด
แม่ยอมรับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ของที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้แม่ต้องเข้มแข็งแล้วคือยังไงอะทำให้เขาดีที่สุดเลี้ยงเขาดีที่สุดแต่ด้วยความที่ เราต้องเข้มแข็งทำใจยอมรับให้ได้แล้วก็ เดินหน้าสู้ต่อไป แม่คิดว่าแม่จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เรามีกำลังถึงแม้จะกระท่อนกระแท่นบ้างแต่เราก็สู้ ให้เต็มที่
แล้วทุกวันนี้คุณแม่เอารายได้มาจุนเจือครอบครัวมาดูแลค่าต่างๆค่ารักษาของน้องเนี่ยมาจากไงฮะ
รายได้หลักมาทางพ่อค่ะ
พ่อ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อออกไปทำงาน
คุณพ่อออกไปทำงานค่ะ
คุณพ่อทำงานอะไรครับตอนนี้
เป็นช่างซ่อมรถรายได้มันก็จะลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มันก็เหลือแค่ 400-500 ต่อวันค่ะบางวันกลับมาบ้านบอกว่าได้60 บาท วันนี้ท้อมากเลย รอลูกค้าตั้งแต่เช้ายันตี 2บางวันนะคะเข้าบ้านมา คือไม่มีลูกค้าใช่ค่ะรอจนท้อรอจนวินาทีสุดท้าย
ไม่ได้เงิน
เปิดประมาณ 10 โมงอะครับ แล้วก็ปิดประมาณ 5 ทุ่ม ช่วงนี้ก็จะแย่แย่หน่อยครับผมก็ เน้นการทำงานที่มันยาวมากขึ้น แค่บางทีได้คาบข้าวเข้าบ้านแค่นั้นเอง มันมีลูกที่ต้องรับผิดชอบอะครับ มันก็ต้องสู้กันต่อไปครับ
เพราะว่าถ้าเรานอนอยู่นิ่งๆมันก็ไม่ได้อะไรไปทำแล้วเราได้น้อยแล้วก็ยังได้แม่ไม่เคยถอยเลยทุกวันนี้คืออยู่ได้เพราะรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะเราเอาความสุขเข้าแลก
แล้วคุณแม่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ไหมครับ
คุณแม่ถักโครเชต์ค่ะ
ถักโครเชต์
ใช่ค่ะเป็นพวกถุงหิ้วแก้วถักทุกอย่างค่ะที่ลูกค้าต้องการเซ็ตเด็กหมวกรองเท้ากระเป๋าถุงหิ้วแก้วตุ๊กตาพวงกุญแจ
นี่ฝักเสร็จแล้วก็นี่ใส่นี่
ใช่ค่ะ
ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใบละ350อันนี้ใส่โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์มีขายที่ไหนครับ
ขายในเพจค่ะ
เพจไหนครับเนี่ย
รองเท้าเด็กอ่อนถักไหมพรมค่ะ
ช่วยกันอุดหนุนนะครับเพราะว่าเป็นรายได้นะครับมาเลี้ยงดูน้องๆนะครับเหมือนกับเขาต้องสร้างพลังให้ตัวเองเขาต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวของเขาเองในการที่จะต้องดูแลเด็กที่ป่วยทั้งสองคน
รอยยิ้มลูกแค่เขายิ้มให้ทำหน้าตาน่ารักแม่ก็มีกำลังใจแล้วค่ะคือยังไงก็ลูกเรารับผิดชอบเขาให้ดีที่สุดคือมอบความสุขให้เขาแบบเต็มที่ให้เขารู้ว่าเขาไม่ขาดอะไรเลยถึงร่างกายเขาจะขยับไม่ได้แต่เขาไม่เคยขาดความรักจากพ่อกับแม่เลย
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันนี้เราจะมอบนะครับเงินนะครับให้กับครอบครัวนะครับของคุณปวีณานะครับ 10,000 บาทเพื่อความนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับผม
พร้อมด้วยถุงยังชีพนะครับแล้วก็กล่องมาสนะครับ
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วทุกอย่างมันก็จะออกมาเป็นส่วนรวมของแต่ละครอบครัวที่ดีครับ
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอขอบคุณเรื่องราวของนางสาวปวีณายถาคารและครอบครัวกับหัวใจที่เข้มแข็งให้เราได้เห็นว่าแม้จะเจอกับอุปสรรคใหญ่แค่ไหนก็ตามหากคนในครอบครัวร่วมกันฝ่าฟันก็จะผ่านพ้นไปได้แม้จะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม